สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube หนูนาหนูนาทำคลิปเกี่ยวกับบ้านลุงพลป้าแตนแห่งบ้านกกอกนะคะ ซึ่งเป็นการทำคลิปที่ลงพื้นที่จริง คลิปนี้มาชมการให้สัมภาษณ์ลุงพลป้าแตนที่นักข่าวถามว่า ทนายตั้มษิทราจะรับเป็นทนายประจำคดี น้องชมพู่หรือไม่ เชิญรับชมรับฟังค่ะ
ถามพี่เขานี่แหละนะ
ทนายตั้มอะค่ะเอ่อแกบอกว่ารอรอยังยังให้คำตอบไม่ได้ว่าจะรับทำคดีลุงไหมแล้วตอนนี้ล่าสุดลุงได้มีการคุยกับทนายตั้มไหมคะว่าจะรับไม่รับหรือยังไงให้เวลาอีกนานไหมคะ
ครับ ก็ดูไลฟ์ทนายตั้มอยู่นะทนายตั้มไลฟ์สดได้แล้ว
ค่ะแกบอกว่ายังไงบ้างคะลุง
ก็เขาทนายตั้มบอกให้ลุงปิดวาจาก่อน
อืม
ครับ
แต่ยังรับรับหรือยังคะป้าแตนแกรับทำคดีหรือยัง
ก็ยังมีอะไรนะ
ก็บอกก็บอกอีกข้อหนึ่งไม่ใช่เหรออันไหน
ที่บอกอะไรนะ
เออเหลืออีกข้อหนึ่ง
เงื่อนไขเงื่อนไขที่สามครับอีกเงื่อนไข
เออ
อีกข้อหนึ่งไม่รู้อะไร
หนึ่ง
แล้วเงื่อนไขที่สามเนี่ยเราคือคือในฐานะลูกความอ่ะเราเราแบบร้อนรนแบบไม่ใช่ร้อนใจไหมว่าอยากจะ
ไม่ร้อนครับ
อยากให้แกรับหรือไม่รับ
ลุงก็ยังไม่มีคดีอะไรครับมีแต่คดีอย่างอื่น
ลุงพลแล้วทนายตั้มเขาบอกไหมว่าเดี๋ยวจะลงมาคุยกับพยานอะไรอย่างเงี้ย
ปวดขา
อะ
กี่วันไหนอะไร
ก็น่าจะน่า
ทนายตั้มมันจะออกโหนกระแสอยู่ไหมดูที่โหนกระแสดีไหมลุง
น่าน่าน่าจะอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าก็มา
อาทิตย์หน้าจะมานัดนัดลุงแล้วบอก
เอาก็น่าพี่ออยอยู่วันนั้นไม่ใช่เหรออาทิตย์หน้า
แล้วบอก confirm
แล้ว
พี่ออยน่าจะรู้ดีที่สุดแล้วเนี่ยดูท่าแล้ว
ทนายตั้มบอกว่าอาทิตย์หน้า
มี request พยานคนไหนเป็นพิเศษไหมลุงพลว่าแบบทนายตั้มอยากเข้ามาคุย
ก็ต้องถามทนายเลยแล้วลุง
ไม่มีครับไม่มี
ให้ทนายแกตรวจสอบเองแหละว่าใครเพราะว่าทุกคนเขาก็ออกกันหมดแล้วเนาะ
ก็ทนายตั้มก็อยาก อยากคุยกับทุกทุกคนอ่ะ
ไม่รู้จะ
ก็คือโยนนะก็คือมองมองหน้าให้ให้หน้าที่แกถ้าแกอยากคุยกับใครก็
ปีหนึ่งแล้วอ่ะ เนาะ จ้ะ
ครับ
ให้แกไปจัดการเองอะไรเอง
ใช่ให้แกคุยไปเลยอืม
ใช่
เพราะเราก็ให้กับตำรวจไปทุกอย่างแล้ว
โอเค
สรุปว่ารอคำตอบจากทนายตั้มเองนะคะ ประมาณอาทิตย์หน้าค่ะ รอให้ทนายตั้มมาที่กกอกเพื่อมาคุยกับทางพยานให้ครบทุกคนก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม